พี่น้องคะ ตามที่เฮาได้รู้กันเนาะว่า ช่วงนี้ นับตั้งแต่อีหล่าน้อยมาอยู่นำเสียงวิหค หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ได้มาเป็นลูกสาวพ่อจ๋า ก็เฮ็ดให้วงเสียงวิหคปังไปหน้าเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น FC ทางด้านหน้าเวที หรือว่า FC มาลัยออนไลน์ก็หลายขึ้นกว่าเก่า แล้วก็งานได้รับจนได้โยะไว้ จนได้บอกเบรกไว้สำหรับงานนะคะ จนได้บอกว่าเอาแค่ปีหนึ่งบ่ให้เกิน 200 งาน 200 มื้อหนึ่ง ปีหนึ่งมี 365 วัน ให้รับแค่ 200 งาน 200 วัน อันนี้คือความปังของเสียงวิหค และที่ปังอีกอย่างหนึ่งคืออีหล่าน้อย อีหล่าน้อยนี่ปังแฮง บ่ว่าสิปังหน้าเวที พออีหล่าไปเล่นหน้าเวทีปุ๊บ FC บ่ว่าน้อยว่าใหญ่ว่าเฒ่าทุกวัย สิมาหุ้มกันอยู่หน้าแคทวอล์กตรงที่อีหล่าไปร้องเพลง สิเอิ้นหาอีหล่า สิเอิ้นใส่ สิกรี๊ดเสียง ถ้าได้ยินอีหล่าเว้าอีหยังอีหยัง วลีเด็ดอีหยังที่ถืกใจ แล้วก็มาลัยทิปจนเอาบางครั้งเอาบ่เบิด เนื่องจากเวลาหมอลำเสียงวิหคเพิ่นมีสมาชิกมีนักร้องหลาย บางครั้งก็ต้องบอก FC บอกว่าถ้าอยากถ่ายรูประยะหลังมานี่ สิบ่ให้อีหล่าน้อยถือโทรศัพท์ถ่ายรูป เพราะว่ามันเสียเวลามาก บ่หวาดบ่ไหว ก็เลยมีแต่สิประกาศให้ว่า ให้ประกาศหน้าเวทีว่า ผู้ใดต้องการกอดอีหล่าน้อย ต้องการหอมอีหล่าน้อย ต้องการถ่ายรูปนำอีหล่าน้อย ให้ไปหลังเวที ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆ FC หลายรุ่นหลาย คุณย่าเห็นหลายงานแล้วนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ก็เช่นกัน เมื่อคืนนี้เล่นอยู่อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ FC เข้ามาหลายคักพี่น้องค่ะ FC เข้ามารอถ่ายรูปนำอีหล่า มาเล่นบ้านคุณย่าอยู่โน่น อยู่บ้านโคกสว่างก็คือกัน ข้างใกล้ๆ บ้านคุณย่า FC เข้าไปหลายคัก อันนี้คุณย่าเห็นกับตาเลย คุณย่าก็ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปนำอีหล่า แล้วก็เห็น FC เข้าไปหลายแฮง ซึ่งตามที่คุณย่าได้เฮ็ดคลิปออกไปนะคะ หลังจากนั้นก็ไปเล่นอยู่แถวๆ บุรีรัมย์ก็เยอะแฮง ไปเล่นอยู่เชียงคานก็เยอะมาก เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ชัยภูมิก็เยอะ อีหล่าน้อยปังจนพ่อจ๋าได้ออกปากค่ะพี่น้องค่ะว่า เป็นหยังออกปากเมื่อคืนนี่แหละ พ่อจ๋าเห็น น่าจะเห็นมาหลายมื้อแล้ว น่าจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้หลายมื้อแล้ว พ่อจ๋าก็เลยได้ออกมาโพสต์ว่า ปังคัก คนเก่งลูกพ่อ พ่อชื่นใจ เด้อลูก คนมารอถ่ายรูปกับอีหล่าแน่นทุกมื้อ แน่นทุกวัน แน่นทุกวัน ทั้งนี้ทั้งนั้นคำสอนของพ่อจ๋าที่บอกสอนลูกทุกวันคือ ดังแล้วห้ามเยอะ ห้ามเรื่องมาก ห้ามลืมตัว ห้ามลืมมื้อแรกของกะของว่ามาแบบใด ห้ามเสินขึ้น ห้ามเสินขึ้น เสินขึ้นคือกา เพราะมันสิดึงลูกให้ตกต่ำบ่เจริญ นี่คือคำสอน นี่คือคำสอนของ นี่คือผมสอนลูกผมเสมอทุกวัน แฟนๆ รักคนไม่ผิดครับ ขนาดพ่อจ๋าก็ยังเก็บความปลื้มปิติไว้บ่ได้ ซึ่งเรื่องนี้คุณย่าเว้าตลอดเลยว่าอีหล่าน้อยปังแฮง ผู้ใดเห็นอีหล่าน้อย อีหล่าน้อยเป็นเด็กน้อยที่มีพรสวรรค์อย่างหนึ่ง มีเสน่ห์ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮัก ผู้ใดเห็นไม่มีใครคำว่า บ่มีผู้ใดสิไปดราม่ากับอีหล่าน้อย น้อยนักน้อยหนาที่สิได้ยินเรื่องดราม่าจากอีหล่า ตามเปอร์เซ็นต์นี่แทบสิหาเปอร์เซ็นต์บ่ได้พุ้นละ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะคะ อีหล่าน้อยมีแต่ความน่าฮักน่าแพง ไปไสมีแต่คนฮัก ไปเบิ่งภาพค่ะว่า ภาพของ FC ที่มาขอถ่ายรูปนำอีหล่าน้อย หลายแฮงปานใด มีทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็ก รุ่นกลาง รุ่นใหญ่ รุ่นชรา รุ่น สว พุ้นก็มี ซึ่งสร้างความปิติให้ FC ที่เป็นผู้ฮักผู้แพงอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ พอเห็นภาพอย่างเงี้ย ยิ้มตามทันที เราไปดูกันเลยค่ะว่า FC เขามาเบิ่งอีหล่าน้อยหลายส่ำใด คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายคนละรูปสองรูปนะคะ เพราะว่าน้องจะได้ไปแต่งตัวแต่งหน้าขึ้นช่วงลำเรื่องนะคะ หรือว่าแม่ๆ คนไหนว่าสิถ่าโดนกะจะเข้ามาถ่ายช่วงลำเรื่องกันเลยนะคะเด้อ ไปทองยองใหญ่คนถ่ายคลิปนะคะ
ย่าหอยประมาณย่าหอย
หอยอยู่บ้านค่ะ
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาค่ะ เข้าแถวต่อเดียวเด้อ อันปัดหางว่าพี่ค่ะ ตรงนั้นแดนเซอร์เขาจะวิ่งไปเอาขนนะคะ เขาจะเล่นต้นมูเจ้านะนะ